โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะทุกผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวต่อสู้ Open World แล้วก็เล่นตาม story ได้นะครับในส่วนของอนิเมะ One Piece นะครับคนดูน่าสนุกมากเลยนะเกมนี้เล่นฟรีนะครับแต่ว่าเป็นในส่วนของ store จีนนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปกดเข้าไปได้เลยนะมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะจ๊ะนะครับอันนี้ผมทำสอนโหลดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคนดูนะเล่นบนมือถือนะอันนี้มันเป็นเกมมือถือนะเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เนาะคนดูนะโคตรโหดโคตรตึงอันนี้พี่กำลังใส่ก็รอเลยพี่เล่นแรลลี่นะราชานรกนะครับ มันสมกับชื่อแกหน่อยไอ้แกนี่เป็นไงล่ะมาราชานรกโนตึงทีไป <laughs> บอกเลยทีไปถึงเขาใหญ่บอกเลยนะ โอ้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 แรงแรง โอ้ยรอก็โหดเหมือนกันนะบอกก่อนเอาดิเอาดิ เอาดิครับ นี่ราชานรกหรอตายเป็นไงล่ะ นะนี่ก็เป็นในส่วนของที่ผมมาเล่น quest side นะก็คือ quest รองนะที่จริง quest หลักมันจะเป็นแบบแนว story นะครับ นี่พอเล่นผ่านด่านปุ๊บมันก็จะให้แบบว่าเราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอา skill อะไรเสริมนะนี่มันจะมีบอกนะผมเอาตัวนี้ละกันม่วงๆตึงๆแล้วก็ขอเอาดาบนะครับ สวยลง buff ครับ ต่อไปเจอกับบากินี่ว่า ตอบคำถามไปตรงนี้ก่อน พอตอบเสร็จปุ๊บมันก็จะผ่านตรงนี้ถูกเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วเราก็เล่นไปที่จริงอ่ะผมจะย้อนกลับมาสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะมาให้ดูนะครับว่ามันผมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นแบบ story นะซึ่ง story ผมมันต้องเวล27ก่อนยังไม่ผ่านนะท่านผู้ชมนี่ผมก็ต้องไปเล่นแบบพวกด่านตามพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมปุ๊บเราก็ไปเล่นต่อนะครับเมื่อกี้นี้ผมมาเล่น quest side นะ quest หลักมันก็จะมีอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเราแบบไปเล่นในส่วนของPVP ก็ได้ PVP ก็เจอกับผู้เล่นคนอื่นนะเกมนี้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะครับคนดูนะ โอ้แม่งเอ้ย แกบากา เอาว่ะ โคตรหล่อโคตรเท่โคตรตึง มา skill หมู่พร้อมกันลากมาเลยเด็กครับสวย เอาดิเอาดิเฮ้ยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย โหดอยู่นะเนี่ย มันต้องให้จบภายใน1 นาทีเหรอวะ ไอ้บ้า ผมบ้าไปแล้ว เฮ้ย นี่เลยครับ มันมีไอตัวลง buff นี่หว่า แม่งจัดการในพวกหมอเล่น buff ก่อนดิ เอาดิหวดครับ สวย มีกี่ wave วะเนี่ย หรือว่าเราต้องอยู่รอดไปให้ได้นะห้ามตายหรือเปล่า นี่ตัวนี้ตัวดีเลยตัวดีเลยนี่ชอบฮิวชอบฮิวเหรอไอ้สัตว์ชอบฮิวเหรอหื นี่ดิ skill ครับ ว้า แม่งเอ้ย fail ว่ะ ไม่ผ่านนะครับคนดูโอเคเฮ้ยเอาผ่านเหรอเอาผ่านเหรอ ผ่านเหรอวะ <laughs> งงอยู่เลยนะไม่ยังไม่รู้เลยว่าผ่านหรือไม่ผ่านโอเคเปิดเอ้ยเปิดทรัพย์สินได้แล้วว่า ในตัวไว้อัพในนั้นไว้อัพอีกแล้วอัพลูฟี่นะคนดูนะ เนี่ยผมยังไปไม่ได้นะครับวิวคือวิวผมมันต้อง27ก่อนมันถึงจะเล่น quest ต่อไปได้นะอาจจะต้องรอพรุ่งนี้นะครับมาท่านผู้ชมนะเราจะไปเล่นในส่วนของออนไลน์บ้างนะครับออนไลน์มันอยู่ด้านล่างขวานะท่านผู้ชมนะรูปดาบไขว้อะกดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะมีให้เล่นนะครับในส่วนของไต่ rank กับไม่ไต่ rank นะครับแล้วก็อีเวนต์นะอีเวนต์จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ2อันเลยนะครับไต่ rank จะอยู่ตรงกลางนะผมจะเล่นแบบไต่ rank ให้ดูนี่ มาว่ะ ไต่ rank นี่อาจจะได้เจอคนนะบอกก่อน ไปลุย ถ้าเจอคนมันจะขึ้นสีส้มๆนะ แต่ถ้าไม่เจอคนมันจะเป็นสีเขียวนะครับได้ต่อสู้นี่ผมต้องเลือกตัวที่ต้องแบนก่อนนะครับแบนขอแบนแรลลี่ก่อนนะแรลลี่แม่งโกงจัดๆเอาว่าเฮ้ยมันพร้อมแล้วฝั่งนั้นน่ะเอาว่าใจมันพร้อมจัดๆมาดิครับพี่ เย้ <coughs> มา วู้ฮู้วาร์ปครับสวยต่อย นี่ดินี่ดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ดิเอาไปคืนนี่ครับสุดสวยเจอกันนามีซะด้วยนะประเด็นน่ะ หลบก่อนครับ นี่ประกายแสงสีทอง นึกว่านารูโตะคิซารุเราโคตรตึงอ่ะ ฟันดาบแสงนี่เป็นไงล่ะ คิซารุมันไม่มีฮาคิหรอวะ หรือใช้หรือเก่งแต่พลังใช้พลังพวกนี้ หลบก่อนครับ โอ้ยเมื่อกี้นี่วืด สวยเปิดดาบ นี่ดิ จิ้ว สวยตายครับล่วงมาแล้วหนึ่ง มาโอ้ยเจอกระปุกกราฟว่า ปะทะกันแล้วตอนนี้ อะ โอ้เปิดก่อนเลยนะปู่ เฮ้ยแม่งเอ้ยโดนแล้วกู โดนปู่โนตึงว่ะโอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ โอ้โดนคอมโบ นี่ดิปูเหรอ ปูเหรอนี่เป็นไงล่ะพุ่งไปดิครับสวย ลงอันตีเลยครับ เฮ้ยไม่น่าไปนัวเลยนะเราควรออกนะเมื่อกี้ทำคอมโบติดแล้วอ่ะ นี่ จิ้ว นี่เลยครับฟันด้วยประกายแสง ว่าคิสรุเร็วแล้วแม่งเจอแชงคุดแม่งโหดกว่านะคนดูนะอ่านฮาคิได้ อ่านฮาคิล่วงหน้าได้ ว่า มาว่ะมาว่ะ เอาดิเตะสวย มาดิครับ เจ้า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  เตะครับสวย skill เตะไปก่อนเตะจนแตกอะ combo คนดูนะ นี่ดิ ตายครับ เอ้ยไม่ได้เปลี่ยนตัวส่งเลยนะคนดู เฮ้ยรอบนี้เจอโซโลร่างยังไม่เก่ง เชี่ยวโดนนะเกือบหลบไม่ทัน สวย อามาโนโรโซ นี่เป็นไงล่ะ เตะ combo ไปก่อนครับ จิ้ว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 นี่เป็นไงล่ะ เตะไปครับเตะติด combo นี่เห็นไหมถ้าเป็น combo ติดปุ๊บถ้ามันแตกปุ๊บเราก็ถอยออกมาก่อน นี่ติดครับ combo ยิงจิ้วจิ้วก่อนเลย สวย เตะติด combo ครับ ตัวเย่ครับ โคตรโหดโคตรตรึงนี่เป็นไงน่าตาย อีกนิดนึงนะคนดูนะ ยังรอยังเท่ สวยครับใส่ไปก่อนโอ้ยโอ้โหลูฟี่แม่งมันโผล่มาติดว่ะ แอร์เสยแอร์เสยเอาดิเอาดิ นี่เป็นไงล่ะโหโดนและปีเรืองแสงของคิซารุ เดี๋ยว <laughs> ไปเจอกันโลกหน้าครับน้อง ตุเย่ครับเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นในส่วนของไต่แรงนะคุณดูนะ นี่ โอเคเฟิร์สแล้วเราก็ รับของมานะครับ ดูดิว่าแรงเราจะขึ้นไหมคุณดูนะตรวจแรงก่อนเชดมาแล้วว่า ขีดหนึ่งขีดหนึ่งเอาว่าอย่างตรึง โอเคครับคนดูนะมาเราจะมาเล่นต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เราจะมาไต่แรงกันแบบโนตรึงโนก็อตนะไปเลยสิโก้ย ไม่รู้ว่าเรายังไม่ได้เจอคนสักทีเลยนะคนดูนะ ยังรอยังที่รอบตอนแรกเราต้องแบนก่อนนะครับแบนตัวก่อนนะคนดูนะ โคตรหล่อโคตรตรึงเอ้ยไม่แบนลูฟี่ไม่ได้ไม่อยากแบนลูฟี่เอาตัวอื่นดีกว่านะเอาแชงเอาแชง เจด มาว่ารอบนี้ไอ้ตะกี้ทะลุเราก็โหดอยู่แล้วนะผมจะเปลี่ยนตัวบ้างนะครับ เอา อาคาอิยุไหมอาคาอิยุ โคตรโหดโคตรตรึงเอาว่าลุยได้ครับ โคตรหล่อโคตรเท่มาว่าใส่เลยเดะนี่เดะนี่เดะอาคาอินุตัวตึงเฮ้ยเฮ้ย มาว่ะใส่เดียวใส่เดียว โคตรตรึงนี่เดะนี่เดะเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ มาดิครับน้องมาดิครับน้องต่อยครับสวยโคตรตรึงนี่นี่ เฮ้ย แม่งเอ้ย เอาทุ่มลงพื้นซะหน่อยต่อยเลยเด็ครับ เฮ้ย นี่ดิ หลบครับ อันนี้ไม่ได้ไต่แรงนะถ้าไม่ใช่ไต่แรงไม่ได้เจอกับคนนะครับแต่ว่าเล่นไต่แรงอยู่นะถ้าเจอกับคนมันจะไม่ขึ้นปิงสีเขียวแบบนี้นะมุมบนซ้ายมือนะมันจะเป็นขึ้นสีเหลืองเลยของผมอะเพราะว่ามันอยู่ไกล เน็ตไม่ค่อยดี ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มันปิงต้องพูดงี้ดีกว่า มาดิครับ นี่กำปั้นกำปั้น เอาดิเอาดิ ตายดิครับโคตรโหดโคตรตรึง มาว่ามาว่า อุ้ยโอ้โห โดนนามิโนตึง เรียกโซโลมาตัด combo ก่อนนะครับว่าโซโลเราแม่งตัดไม่โดนนะ combo นี่ดิ สวย โอ้โหโหโหเห็นแต่ไฟไม่เห็นตัวเลยนะเมื่อกี้นี่เอฟเฟกต์แม่งโคตรตะการตา มาว่ะมาว่ะ นี่เป็นไงล่ะ บึ้มสวยครับ ตายนะบอกก่อน อากาอินุเราแม่งตึงจัดๆเลยนะคนดู มาดิมาดิ หลบก่อนครับ นี่เนี่ยครับพลังหมัดเข้าไป strike นะฮะแล้วก็งัดขึ้นนี่โอ้โหโคตรแรงคนดู ตาย มาว่ามาว่า เฮ้ยเจอกับลูกน้องคนดูสโมเกอร์นี้มึงเป็นสโมเกอร์นี้ อุ้ย อุ้ยแรงนะ นี่ดิติดพิษครับไม่ติดไฟติดพิษอะไร งง นี่เลยกำปั้นสวยต่อยรัวๆครับต่อยรัวๆให้มันแตกคอมโบมันแตกแล้วสวยหลบก่อน นี่เนี่ย โดนอยู่โดนอยู่ เหยียบครับ สวยกระทืบครับแม็กมา ต่อยต่อยรัวๆเหยียบ เป็นไงล่ะส่งมาตัดคอมโบครับ สวย ตายนะนี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยครับ ยังรอยังเท่ยังตรึงยังอันตรายอ่ะพี่ อ้าวเฮ้ยเราตายเหรอประตูเฮ้ยลูฟี่มาแล้วมาแทนอาคาอิยุเมื่อกี้เรียบร้อย ยังรอยังเท่ เฮ้ยแรงอัพแล้วว่ะทีนี้ มาว่ามาว่าแรงเราอัพแล้วนะคนดูนะ แอสเลย มาดูซิมาดูซิแรงเราไปถึงไหนแล้วนี่โอ้เฮ้ยขึ้นแล้วมาเชดบรอนหนึ่งนะ ได้ตัวมันด้วย เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยเราเปิดมันเปิดมุมนี้เหรอเราเล่นได้ไหมนี่ไม่ได้นะครับโซนนี้นะ มีตัวอะไรเข้ามาใหม่เรามาเล่นสามขุนพลโนตรึงเราดีกว่านะคุณดูนะดูดิฮ่าฮ่า มาว่ามาว่าเอาสามกองทัพเรือมานะคุณดูนะ สมัยก่อนต้องพูดอย่างนี้สมัยก่อน ไปเลยสิโก้ยเฮ้ย ได้เจอคนบ้างไหมเนาะนี่เจอแต่บอสนะครับ <laughs> นี่ยังรอ เอาว่ะ เฮ้ย ไปเลยดิลุย เออเสือโอ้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  มาดิโมเลียโมเลียใช่ไหมล่ะนี่โมเลียเจอคุซันเข้าไปหน่อย ยิงน้ำแข็งไอซ์ ลบ skill มันก่อนอุ้ยไอ้ skill เงามันโหดอยู่นะคนดูถ้าโมเลียที่เอาจริงเอาจังกับการต่อสู้นี่แม่งโคตรโหดอ่ะ มันเคยแพ้ไคโดไงไคโดมีลูกน้องเยอะมันเลยแบบกลับมาเลียนแบบไคโดคือหาลูกน้องเยอะ <laughs> มาว่ะมาว่ะ skill นี่ Ice Ball สวยติดตันครับยิง skill ครับ นี่เป็นไงล่ะ เรียบร้อย ยิงตรึงยิงตรึง ใครบอกพี่โคไม่โหดเลยคูซันปะทะคูซัน Ice Ball นี่เป็นไงล่ะ เตะ skill สักหน่อย เฮ้ยมันลง skill ตัดเรานะครับคนดูนะเมื่อกี้ คือตัวพวกนี้มันสามารถลงตัดได้นะ นี่เป็นไง skill ระยะไกล โอ้ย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 แข็ง โอ้ยโอ้ย นี่ดิ ต่อยก่อนต่อยก่อน สวย ล่วงมาล่วงคนดู skill ได้คูซันตายนะ นี่เลยเป็นไงล่ะเรียบร้อยฮะเฮ้ยแต่คูซันโหดอยู่นะคนดูผมบอกเลย มาเดมาเด ต่อยต่อยปกติพอต่อยปกติพอนี่นี่นี่ มาดิมาดิ หลบได้ งัดขึ้นสวย skill ครับกระแทกตีน มาดิครับน้องๆนี่หุ้ย สวนกันไปเลย นี่เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงไอบอล แข็งเรียบร้อย ตายครับ เด้ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกมOne Piece Fighting Path นะคุณดูนะลิงก์โหลดอยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นได้นะ สำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้ายังตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย